ครับสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านครับผมมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคย วันนี้ก็มีพระเครื่องที่เป็นสุดยอดพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่น แห่งยุคนะจะมาแนะนำนั่นก็คือสมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิ นะของพระเดชพระคุณพระอาจารย์เอ แห่งบ้านสุมโนหรือพระอาจารย์เอแห่งวัดท่ามะขามนะฮะ ซึ่งสมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดินี้นั้นความเดิมเนี่ยที่ท่านมีความตั้งใจที่อยากจะสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยพระเดชพระคุณพระอาจารย์เอ แห่งบ้านสุมโนเนี่ยท่านได้ ทำบายศรีเครื่องบวงสรวงเพื่อถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็ก พระครูดรวิราชกาญจนธรรมแห่งวัดท่าขนุนซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยในงานพิธีบวงสรวงต่างๆในงานพิธีพุทธาภิเษกต่างๆที่เป็นของวัดท่าขนุนและก็วัดท่ามะขามตลอดมา สิบเจ็ด ปี ทุกๆครั้งเวลาที่ มีการบวงสรวงบายศรีเสร็จเนี่ยท่านจะเก็บยอดบายศรีเอาไว้ จะเก็บยอดบายศรีเอาไว้แล้วก็นำไปตากนำไปตากจนแห้งแห้งแล้วท่านก็จะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ พอเมื่อปีสองห้าหกห้านะองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านปู่ท่านย่าเป็นที่สุด ท่านก็เลยมีพระพุทธบัญชารับสั่งให้แก่พระเดชพระคุณพระอาจารย์เอเนี่ย ได้สร้างพระเครื่อง ที่เป็นของตัวเองสร้างขึ้นมาสักหนึ่งรุ่นซึ่งเป็นรุ่นแรก นั่นก็คือสมเด็จยอดบายศรีนะฮะแต่สมเด็จยอดบายศรีที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นสมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิเพราะว่า ได้เข้าพิธีมาแล้วหลายพิธี ตลอดปีสองห้าหกห้าต่อด้วยหกหก แล้วก็ในหนึ่งในนั้นก็มีพิธีจักรพรรดิอีกด้วยสองพิธี จึงเรียกว่าสมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิ นั่นเองนะฮะ สมเด็จยอดบายศรีจริงๆแล้วเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอเนี่ยมวลสารสำคัญที่สำคัญที่สุดก็คือยอดบายศรีซึ่งยอดบายศรีนี้ผ่านการอธิษฐานจิตผ่านการ พุทธาภิเษกนะผ่านพระบารมีองค์คุณพระพุทธบารมีคุณพระธรรมบารมีคุณพระสังฆบารมีบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดาท่านอธิษฐานจิตลงมา จากดินแดนแห่งพระนิพพานแดนพรหมโลกแดนเทวโลกแดนมนุษย์โลก มาทั้งหมดตลอดระยะเวลาสิบเจ็ดปี ฮะซึ่ง มวลสารนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของมวลสาร ท่านก็เลยนำดอกบัวเนี้ยไปตากแห้งแล้วก็ แล้วก็ซอยบดปั่นจนมาเป็นผง แล้วก็สร้างมาเป็นสมเด็จยอดบายศรีนะฮะ สมเด็จยอดบายศรีเนี่ย คือพุทธาภิเษกมาแล้วเนี่ย ไม่ต่ำกว่าห้าพิธี พุทธาหลวงพ่อเอหลวงพ่อบาพุทธาภิเษก ก่อนก่อนพิธีใหญ่เนี่ยมาแล้วสองรอบผ่านการอธิษฐานจิตมาแล้วสองรอบ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้ พิธีใหญ่อีกสิบแปดกันยาปีหกห้า หลังจากนั้นก็มีพิธีจักรพรรดิของหลวงพ่อเออีกสองพิธีนะฮะ ดังนั้นสมเด็จยอดบายศรีจึง ผ่านมาแล้วหลายพิธี ด้านหน้าก็จะเป็นรูปองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมศาสดาองค์ปัจจุบัน เป็นพระศรีศากยมุนีประทานพร ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนรูปลักษณ์คล้ายๆดอกบัวนะฮะ คล้ายๆดอกบัวนี่ฮะแต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านบอกว่าเป็นยันพลิกชีวิต เป็นยันพลิกชีวิต ดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้จึง มีความสำคัญตรงที่ว่า เบื้องบนท่านสั่งมาเพื่อให้สร้างเพื่อรองรับสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้น ดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้จึง มีพุทธานุภาพที่ป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ ป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ป้องกันโรคระบาดได้ แล้วก็ ป้องกันภยันอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นคุณไม่ว่าจะเป็นของคุณไสยเดรัจฉานวิชา มนต์ดำต่างๆแล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาเป็นมหาลาภอย่างดี นะแล้วก็ค้าขายดีใครมีเอาไว้เนี่ยจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา แล้วบารมีของสมเด็จยอดใบสีจักรพรรดิจะกำจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ให้ออกไปจากชีวิต นั่นเองนะฮะ แต่วันพุทธาภิเษกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอท่านก็บอกว่าเป็นพระพุทธนิมิตกับพุทธนิมิตก็คือเวลา เวลาท่านจะพุทธาภิเษกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเป็นประธานในวันที่สิบแปดเดือนกันยายนปีหกห้าเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กก็จะอัญเชิญพระบารมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พรหมเทพเทวดา ท่านมาพุทธาภิเษกให้ซึ่งงานนี้ องค์ที่มาองค์แรกก็องค์ที่มาครั้งแรกคือสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับประมาณไม่ได้ นะแล้วก็พ่อพระพุทธเจ้ามารอบสองพระอรหันต์มาคำรบสามแล้วพรหมเทพเทวดามาคำรบสี่เรียกว่าดินแดนแห่งพระนิพพานแดนพรหมโลกแดนเทวโลกนี่มาหมดนะเพื่อที่จะพุทธาภิเษก นะเทวาภิเษกพรหมาภิเษกให้ สมเด็จยอดใบสีเนี่ยมีพุทธคุณ นะถ้าท่านใด ยังยังไม่รู้ที่มาที่ไปก็ไป search ดูที่ Google ได้ ในวันพุทธาภิเษกนะฮะมีอภินิหารมากมายมหาศาล ดังนั้นถ้าเกิดท่านใดสนใจ add ไลน์บูชาก็เมธแปดแปดสี่เจ็ดฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเลข add ไลน์มาฮะ M E A D แปดแปดสี่เจ็ด เมธแปดแปดสี่เจ็ดครับผม